สองเป็นหก บวกห้าได้หนึ่ง เป็นสาม เป็นหกเป็นเก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกแปด ได้ห้า มาหลักร้อย แปดบวกหกได้สี่ได้ศูนย์เก้าเป็นหนึ่งศูนย์เป็นแปด แปดมาที่ หลักสิบ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคลิปนี้มาเบิ่งสูตรบนตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เป็น ร้อยบนตัวเดียวไปได้ทุกหลักเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาตามมาเพื่อนพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> นี่เป็นสูตรบนตัวเดียว บนตัวเดียว ที่คิดวิธีทำตามที่มาร์กไว้สีแดงๆนี่ได้พี่น้องนะ เจ็ดได้ศูนย์สี่บวกแปด ได้สองเป็นห้าเป็นหนึ่งเป็นเก้าเป็นเจ็ด ผลที่ออก สองสองเจ็ด มาที่หลักหน่วย คือไปได้ถูกหลักนี่อย่างสิมาหลักร้อย มาหลักสิบอย่างนี้ตอนนี้มาหลักหน่วยเนาะ แปดบวกเจ็ดได้ห้า เห็นไหม แปดบวกเจ็ดได้ห้าได้ศูนย์ แปดเป็นเก้า เป็นสี่เป็นห้าเป็นสาม ผลที่ออก สามแปดแปด สามมาที่หลักร้อย แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้าห้าบวกแปดได้สาม ผลที่ออก สามศูนย์เก้าสามมาที่หลักร้อย ไปได้ทุกหลักพี่น้องนะ เก้าบวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้าเป็นหก เป็นเก้า เก้าบวกหกได้สาม ผลที่ออกสามห้าสอง สามมาที่หลักร้อย สี่บวกสี่เป็นแปด เป็นหนึ่งเป็นเก้า ผลที่ออกสามเก้าสองเก้ามาที่หลักสิบ สองเป็นศูนย์สี่เป็นห้าเป็นหกหกบวกแปดได้สี่ สี่มาที่หลักสิบ หกสองสิบสอง หกสองสิบสอง แปดบวกสามบวกเก้าได้ศูนย์นะหกสองสิบสอง เป็นแปด แปดบวกหกได้สี่สี่บวกแปดได้สอง ผลที่ออก สามสองสี่ สองมาที่หลักสิบ แปดบวกเก้าเป็นสิบ แปดสองสิบหกเป็นศูนย์สอง บวกเจ็ดเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้า ผลที่ออก แปดห้าสองห้ามาที่หลักสิบ สองเป็นสี่เป็นเก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นห้าเป็นศูนย์เป็นแปด ผลที่ออกแปดหกห้าแปดมาที่หลัก ร้อย แปดมาที่หลักร้อย ห้าบวกหกได้หนึ่ง ห้าบวกหก ได้หนึ่งเป็นศูนย์หกบวกสี่ได้ศูนย์เจ็ดบวกแปดได้ห้า ผลที่ออก สามห้าหก ห้ามาที่หลักสิบ หมวดใหม่ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้า สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าเป็นศูนย์ หกสองสิบสองบวกแปดอืมศูนย์พะนะ เออ เมื่อวานก็แหงศูนย์เมื่อเช้ามากก็ยังศูนย์อยู่ สูตรก็ยังมาศูนย์อีกพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งในเทียบเบิ่งในสูตรหลักสิบหลักหน่วยเนาะ สูตรหลักสิบหลักหน่วย ตัวนี้หลักสิบได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้หลักหน่วย หลักหน่วยมาหลักสิบหมวดหนึ่ง เดินหลักหน่วยมาตลอดมาหลักสิบหมวดหนึ่งตัวนี้มาหลักหลักหน่วยนะอันนี้มองหันกอดข้อกันมานี่ แต่ตัวนี้ หลักหน่วย สองหกเจ็ดแปด สองหกเจ็ดแปดเราก็มาเทียบกับ กับ หลักหน่วยระยะยาว มันหนีส้นไปที เจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปด ในชุดพิเศษ ที่อาจจะเขียนลงไปให้เนาะ ก็เป็นเซละ สามตัวบนชุดพิเศษ ถ้าศูนย์ หลักหน่วยมันมีเจ็ดมีแปดมีสองมันวะก็สิเป็นนี่เนาะ ก็สิเป็น สามชุดนี้ถ้า ถ้ามันมาตามนี้เนาะ นี่ ศูนย์แต่มัน แอดคือบ่มักแต่ศูนย์นี่ มันติดดับ ดับมันส้นเด่นก็สิเอาเด่นไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะติดไว้ก่อนเนาะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย <coughs> ร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วย แล้วหลักสิบระยะยาวมันก็ มีศูนย์กันพี่น้องตัวนี้มันศูนย์เนาะ เสร็จแล้วหลักสิบ สิบระยะยาวอยู่ไส อันนี้เป็นร้อยตัวเดียว อันนี้ ตัวนี้ร้อยสิบหน่วยเอ้ยตัวนี้ร้อยกับหน่วยมาหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ สิมานำกันแต่ตัวนี้มาหลักร้อยตัวนี้มาหลักหน่วยวะ ก็สิง่ายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยตัวนี้หลักสิบสิบระยะยาวมันก็มีติดศูนย์ กับติดหก แล้วก็สาม นี่ที่ว่าง ที่ได้ว่างสาม ที่แอดมาว่างตัวนี้เนาะ คือเป็นมันเป็นตัวกัน เนี่ย นี่ศูนย์จะไปหลักร้อยซะ คือศูนย์ไปไปได้ทุกหลักเนาะ ติดติดใน สิบบนระยะยาวนำเนี่ย ศูนย์กับหก ก็สูตรระยะสั้นก็ ศูนย์กับหกเคลื่อน ตัวนี้ บนตัวเดียวกับ ไปที่ศูนย์เคลื่อน อืม คือบ่มักศูนย์บัดศูนย์นะว่า เนาะ เอาอันนี้เป็นบนตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ